เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ ทุกคนคะชิคกี้พายหิวมากอ่ะชิคกี้พายนอนไม่หลับแน่ๆถ้าคืนนี้ชิคกี้พายไม่ได้กินนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะของกินในตู้เย็นของชิคกี้พายไม่เหลือให้ชิคกี้พายกินแล้วค่ะชิคกี้พายจะทำยังไงดีอ่ะเฮ้ยทุกคนคะชิคกี้พายคิดออกแล้วไปเซเว่นกันเพราะว่าเซเว่นอ่ะมีของกินอร่อยอร่อยให้ชิคกี้พายกินทุกอย่างเลยไปค่ะเดี๋ยวชิคกี้พายขอใส่เสื้อก่อนนะคะ ไปค่ะ ชิคกี้พายถึงเซเว่นแล้ว ยำยำคัพเต็มเต็ม เยอะๆเลยชิคกี้พายไปทำกินจุ โอเคค่ะทุกคนคะแล้วก็นี่ค่ะยำยำของชิคกี้พายชิคกี้พายซื้อมาเยอะมากเลยนะคะทุกรสเลยค่ะของยำยำนะคะโอ้ ชิคกี้พายหิวข้าวหนักมากอ่ะชิคกี้พายจะกินแล้วนะคะ เยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนคะแล้วก็รสแรกนะคะชิคกี้พายจะชิมนี่ค่ะยำยำรสต้มยำกุ้งนะคะมีกุ้งมีโอ้ชิคกี้พายจะกินแล้วค่ะชิคกี้พายชอบกินต้มยำกุ้ง ว้าวใส่เครื่องปรุงให้แล้วอะไม่ต้องฉีกให้ยากเลยค่ะทุกคนคะนี่ค่ะโอ้ยมีซ่อมให้ด้วยนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะเราก็ต้องเติมน้ำร้อนนะคะใส่ลงไป ช่วงระหว่างที่รอชิคกี้พายก็จะแกะอีกสองถ้วยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาค่ะเพราะชิคกี้พายหิวมาก อืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะนี่ค่ะชิคกี้พายจะชิมแล้วนะคะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคนค่ะ อืม รสต้มยำกุ้งนะคะถ้าจะให้อร่อยกว่านั้นเราต้องใส่กุ้งเพิ่มด้วยค่ะ ชิคกี้พายจะใส่กุ้งเพิ่มนะคะใส่ลงไปเลยค่ะสองตัวเลยรู้สึกว่าที่ของชิคกี้พายแคบไปเดี๋ยวชิคกี้พายวางแบบนี้ดีกว่านะคะ ใส่กุ้งลงไปนะคะมันจะทำให้อร่อยมากขึ้นค่ะ ซดน้ำหน่อยนะคะ รสชาติกลมกล่อมมาก ต่อไปนะคะชิคกี้พายจะชิมรสนี้นะคะชิคกี้พายตื่นเต้นมากเลยชิคกี้พายไม่เคยเห็นรสนี้มาก่อนเลยนะคะรสหมึกมะนาวว้าวท่าทางน่าจะอร่อยอ่ะทุกคนดูนี่ค่ะหมึกมะนาวมีปลาหมึกมีปูอัดด้วยนะคะ หอมมากเติมน้ำร้อนค่ะว้าวทุกคนคะยำยำอ่ะหิวเมื่อไหร่ก็กินได้นะคะ ตอนนี้นะคะได้ที่แล้วนะคะว้าวทุกคนค่ะชิคกี้พายได้กลิ่นปลาหมึกแล้วก็มะนาวอ่ะ อืมเปรี้ยวแซ่บมาก รสหมึกมะนาวอ่ะจะออกเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็เผ็ดนิดนึงนะคะอร่อยมาก เดี๋ยวชิคกี้พายจะทำให้มันแซ่บกว่าเดิมนะคะใส่ปลาหมึกด้วยนี่ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็นี่ค่ะบีบลงไปเลย ได้กลิ่นมะนาวเข้มข้นกว่าเดิมอ่ะ อืมแซ่บมากกว่าเดิมอ่ะจี๊ดจ๊าดมากอ่ะอืมอร่อยมากกินกับปลาหมึกหน่อยนะคะแซ่บมาก ตอนนี้นะคะชิคกี้พายจะชิมรสยำยำรสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะน่าทานมากเลยอะสีสวยมากเลยนะคะชิคกี้พายต้มทีเดียวสามถ้วยเลยนะคะเติมน้ำนะคะ ได้ที่แล้วนะคะชิคกี้พายจะกินแล้วนะคะ โอ้ my god อร่อยมากเลยนะคะอืมดูน้ำค่ะเข้มข้นมาก มีกุ้งด้วยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะกินกับนี่ค่ะไข่ต้มนะคะจากเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะเต้งเต้งเต้งเพื่อให้มันแซ่บกว่าเดิมนะคะแล้วก็อร่อย ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยนี่ค่ะทุกคนคะเห็นไหมคะ กินกับไข่ต้มอ่ะยิ่งอร่อยนะคะ อร่อยมากทุกคนดูค่ะอืมหิวไหมหิว ไหมมากินกับชิคกี้พายเร็ว หมดแล้วยำยำรสต้มยำกุ้งน้ำข้นอ่ะอร่อยมากเลยนะคะชิคกี้พายกินหมดเลยไม่เหลือแม้แต่น้ำนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวชิคกี้พายจะกินรสนี้ต่อนะคะยำยำรสต้มโคล้งปลากรอบนะคะนี่ค่ะเปิดตรงนี้นะคะ ว้าวชิคกี้พายชอบกินยำยำตรงนี้แหละเพราะว่าไม่ต้องฉีกเครื่องปรุงให้เสียเวลาค่ะว้าว Hello from the outside ต้องรอให้เส้นมันสุกนะคะสามนาทีนะโอ้ อืม อร่อยมากอ่ะ ชิคกี้พายมีวิธีกินต้มโคล้งปลากรอบให้อร่อยกว่านั้นนะคะนี่ค่ะทาโร่ค่ะนี่ใส่ลงไปเลย โอ้ my god นี่ค่ะ มีปลากรอบแบบนี้นะคะอร่อยมาก ขอน้ำโค้กหน่อยชิคกี้พายเผ็ดมากชิคกี้พายว่ารสเนี้ยอร่อยเผ็ดแซ่บอีหลีกว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะแล้วที่สำคัญไม่แพงด้วยค่ะ หมดแล้วนะคะรสต่อไปชิคกี้พายขอแบบเบาๆแล้วกันนะคะแบบไม่เผ็ดค่ะนี่ค่ะรสหมูสับนะคะมีหมูเยอะมากอ่ะว้าวกลิ่นหอมมากอ่ะ อู้น้ำของชิคกี้พายหมดอ่ะเดี๋ยวชิคกี้พายขอต้มน้ำก่อนนะคะ ยำยำอ่ะกินง่ายมากเลยนะคะแค่เราต้มน้ำร้อนแล้วก็เทใส่ปิดฝาสามนาทีเราก็กินได้แล้วค่ะ ลิปสติกชิคกี้พายหายอ่ะช่วงระหว่างที่รอขอเติมลิปสติกหน่อยนะคะเดี๋ยวไม่สวยค่ะ อืมรสนี้นะคะไม่เผ็ดนะคะแล้วก็อร่อยมากอ่ะชิคกี้พายชอบรสนี้นะคะถ้าใครนะคะที่อยากจะกินรสหมูสับให้อร่อยมากขึ้นนะคะนี่ค่ะชิคกี้พายจะใส่ชีสลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมากเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ ดูชีสค่ะ เส้นนุ่มมากเลยนะคะ ดื่ ดึกๆแบบเนี้ยถ้าใครหิวข้าวนะคะยำยำช่วยคุณได้นะคะ ต่อไปนะคะรสต้มยำทะเลหม้อไฟ ช่วงระหว่างที่ชิคกี้พายรอน้ำเดือดนะคะ ชิคกี้พายขอเล่นคัพซองหน่อยนะคะ I got my ticket from the long way round two bottle whiskey for the way น้ำเดือดแล้วนะคะ ว้าว ต้มยำหม้อไฟอะรสชาติเข้มข้นมากอะชิคกี้พายจะลองกินต้มยำทะเลหม้อไฟกับกิมจิดูนะคะ <laughs> นี่ค่ะ กิมจิ ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในประเทศเกาหลีอะนี่ กินแบบนี้นะคะ เข้ากันได้ดีมากนะคะ เทรวมเทรวม หมดแล้วชิคกี้พายอิ่มมากอะชิคกี้พายเหลือสองรสสุดท้ายนะคะต้มยำหมูเด้งค่ะแล้วก็รสสุกี้ทะเลกินสุกี้ทะเลก่อนแล้วกันค่ะว้าวเครื่องปรุงเยอะมากเลย แค่ดมชิคกี้พายก็ชื่นใจแล้วว่ะว้าวเส้นมันจะแบนๆนะคะนี่ค่ะ ชิมหน่อยนะคะ เส้นนุ่มมากเลยนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะใส่ผักลงไปด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ต้มยำของเราอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะแบบนี้ค่ะ อร่อยมาก โอ้ตอนนี้ชิคกี้พายอิ่มมากอ่ะจะกินกับสลัดคอสก็ได้นะคะ หมดแล้วนะคะ รสสุดท้ายค่ะรสหมูเด้งนะคะมีหมูด้วยนะคะ ว้าวต้มยำหมูเด้งนะคะรสชาติแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะแต่ไม่เปรี้ยวเยอะค่ะอร่อยมากทุกคนคะดูเส้นค่ะยาวมาก ชิคกี้พายจะกินกับ Angel Egg กินแบบนี้นะคะ ใส่ไข่ลงไปในนี้แล้วนะคะสวยไหมคะ หมดแล้วนะคะทุกคนคะกับยำยำคัพเต็มเต็ม คืนนี้ชิคกี้พายต้องนอนหลับฝันดีแน่เลยค่ะเพราะว่ายำยำอ่ะอร่อยมากเลยนะคะถ้าใครนะคะที่ชอบ แบบรสแซ่บๆหน่อยนะคะ ชิคกี้พายขอแนะนำเป็นยำยำคัพเต็มๆรสต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งน้ำข้น ต้มยำทะเลหม้อไฟค่ะรสนี้นะคะอร่อยแซ่บมากค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่ชอบรสแบบไม่จัดจ้านนะคะ แล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ ชิคกี้พายขอแนะนำเป็นรสหมูสับค่ะ กินคู่กับชีสนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าใครที่อยากจะกินนะคะ หรือว่าหิวก็ไปซื้อได้เลยค่ะที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ